กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ปศุสัตว์และแปรรูป สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และโครงการรณรงค์บริโภคไข่ไก่ สามร้อย ฟอง ชวนเด็กไทยเท่หุ่นดีกินไข่ทุกวัน โดยจัดสัมมนาออนไลน์ เนื่องในวันไข่โลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อส่งเสริมให้เด็กวัยเรียนของไทยได้บริโภคไข่ไก่เพิ่มมากขึ้น เป็นการส่งเสริมให้เด็กวัยเรียนเจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ สมวัย สูงดีสมส่วน แข็งแรง และฉลาด
เราส่งเสริมให้คนไทยนะครับทานไข่ทุกวันนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพทุกวัยข้อมูลทางด้านสาธารณสุขเนี่ยที่เกี่ยวกับในส่วนของเด็กนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะโภชนาการเรายังคงพบนะครับว่ายังคงมีเด็กที่ผอม นะครับต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยถึงร้อยละสี่นะครับแล้วก็มีเด็กที่เขาเรียกว่าเตี้ยนะครับถึงร้อยละหกที่สำคัญก็คือเริ่มมีเด็กที่ค่อนข้างจะอ้วนแล้วก็เริ่มอ้วนเนี่ยมากกว่าร้อยละ สิบสองจุดห้า นะครับทางด้านนี้เพราะนั้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าในเรื่องของภาวะโภชนาการเนี่ยไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญนะครับไข่เป็นสิ่งที่ผมใช้คำว่าซื้อหาง่ายและก็ราคาถูกไข่เป็นส่วนที่ผู้ประกอบการเนี่ยตั้งแต่ระดับเขาเรียกว่าขนาดใหญ่จนกระทั่งถึงในระดับชุมชนเนี่ยได้มีการดำเนินการเพราะฉะนั้นการส่งเสริมให้มีการบริโภคไข่นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับครบทั้งวงจรก็คือช่วยทั้งในส่วนของผมใช้คำว่าในส่วนของผู้ผลิตนะครับตั้งแต่รายย่อยจนกระทั่งรายใหญ่นะครับทางด้านนี้ในส่วนของทางพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเด็กหรือในทุกกลุ่มวัยเนี่ย ก็สามารถที่จะได้แหล่งโปรตีนนะครับแหล่งอาหารที่มีคุณค่าโดยคนปกติเนี่ยจะสามารถทานได้ถึงวันละหนึ่งฟองนะครับทุกวัน